24 กันยายน เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ถือเป็นวันมงคลยิ่งแก่ชาวคณะแพทย์ สาธารณสุข และเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยร่วมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีคุณาปการแก่ประเทศชาติ ในฐานะผู้เป็นพระบิดาแห่งการแพทย์และการสาธารณสุขไทย สร้างคุณประโยชน์แห่งวงการแพทย์อย่างมหาศาล ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โรงเรียนชินวรจึงจัดทำวิดีทัศน์พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ และเป็นการน้อมรำลึกพระเกียรติคุณ และเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระโอรสพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า สว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์เดือนยี่ ปีเถาะ ขึ้น3 ค่ำ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2435 การศึกษา พระองค์ได้รับการถวายพระอักษรตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ที่โรงเรียนราชกุมาร ในพระบรมมหาราชวัง และเข้าเป็นนักเรียนนายร้อยพิเศษ หลังจากนั้นพระองค์ได้เสด็จไปศึกษาต่อที่ยุโรป โดยทรงเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยทรงเข้าศึกษาชั้นเตรียมแพทย์ จนกระทั่งทรงสำเร็จการศึกษาได้ปริญญาแพทยศาสตร์ ทรงอภิเษกสมรส สมเด็จพระบรมราชชนก ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชโอรสพระธิดา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านการแพทย์ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ทรงเกี่ยวข้องกับการแพทย์ ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจไว้มากมาย ทรงอุทิศทั้งพระราชทรัพย์และพระวรกาย พระสติกำลัง เพื่อการแพทย์โดยแท้ ทรงพระราชทานทุนเพื่อการศึกษาและค้นคว้า พระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อการก่อสร้างตึกต่างๆ และขยายพื้นที่โรงพยาบาลศิริราช พระราชกรณียกิจที่สำคัญ 1. ทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้มหาวิทยาลัยเพื่อส่งคนไปศึกษาต่างประเทศ เรียกว่า ทุนวิทยาศาสตร์แห่งแพทย์ 2. พระราชทานทุนเพื่อค้นคว้าและการสอนในโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับว่าเป็นทุนแรกของทุนประเภทนี้ในประเทศไทย 3. ทรงเป็นผู้แทนของรัฐบาล ทำการติดต่อมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ ให้ช่วยเหลือปรับปรุงการศึกษาแพทย์และพยาบาลให้ได้มาตรฐานสากล 4. พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อขยายกิจการของโรงพยาบาลศิริราช และเพื่อใช้ในการให้ทุนแพทย์ไปศึกษาต่างประเทศ ประวัติวันมหิดล ในปีพุทธศักราช 2493 21 ปีหลังจากที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกได้เสด็จสวรรคต คณะแพทยศาสตร์ได้ร่วมใจกันสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ขึ้น ณ ใจกลางโรงพยาบาลศิริราช เพื่อน้อมเกล้าถวายความกตัญญูกตเวที และเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณให้ไพศาล เป็นแบบฉบับให้อนุชนรุ่นหลัง ได้จำเริญตามรอยพระยุคลบาทสืบไป
วันที่ 24 กันยายน ปีเดียวกันนี้เอง นักศึกษาแพทย์ได้ริเริ่มจัดงานขึ้นเป็นครั้งแรก เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ โดยมีพิธีวางพวงมาลา ถวายบังคมพระรูป อ่านคำสดุดีพระเกียรติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และทางคณะแพทยศาสตร์ พร้อมด้วยศิริราชพยาบาล ได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ให้ยึดถือเอาวันที่ 24 กันยายนของทุกปี เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงพระองค์ โดยให้ชื่อว่าวันมหิดล